สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ ที่กิ่วแม่ปาน คน ขนาดไม่ใช่วันหยุดนะครับ หนาวมาก นี่คันเก่งเราจอดอยู่นี่ พัก ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ดูคนนะครับ คนค่อนข้างเยอะ ควันออกปากเลยครับ รอชมแสงพระอาทิตย์ ตอนนี้ช่างพงช่างภาพเต็มไปหมดเลย สวยงามพระรามแปดเลย กิ่วกิ้วเลยวันนี้หนาว เย็นมาก บรรยากาศสวยงาม รอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนนี้เริ่ม ส่องแสงมาแล้ว เรารอชม โอเค กิ่วแม่ปาน ขอบคุณครับ สวยงาม ณ เชียงใหม่ครับ